สร้อยแกสวยเหมือนกันนะเนี่ย พี่ปอนซื้อให้เหรอ
น่าอิจฉาแกว่ะ มีแฟนทั้งหล่อทั้งรวยแบบเนี้ย แถมยังแสนดีอีก
อืมวาสนาหมวยมันเนาะ
ดีซะจนฉันรู้สึกโชคดีมากเลยอะที่ได้มารู้จักกับพี่ปอน
สงสัยแม่พี่ปอนคงติ๊กถูกให้แกทุกข้อให้มาเป็นสะใภ้แล้วมั้ง
จะบ้าเหรอ ฉันกับพี่ปอนเพิ่งคบกันได้ไม่ถึงปี จะให้แต่งงานกันเลยมันก็ เร็วไปหน่อยมั้ง
ไม่เร็วไปหรอกครับ
ที่ เมื่อกี้พี่ปอนพูดหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ก็หมายความว่า แต่งงานกันนะครับ
ถ้าเราแต่งงานกันเร็วแบบนี้ แม่พี่จะเห็นด้วยเหรอคะ
เห็นด้วยสิจ๊ะ ลูกแม่รักใครแม่ก็รักด้วยมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะจ๊ะ
แต่งเลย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 
แต่งค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจนะคิดซะว่าอยู่บ้านตัวเองนะลูก
ค่ะแม่ พี่ปอนตกใจหมดเลย
ก็พี่คิดถึงหมวยอ่ะขอกอดให้หายคิดถึงหน่อยนะ
โอ้ยทำกับข้าวก่อน
อ่ะทำทำ
น่ากินไหม
ไม่ต้องทำหรอกลูกเดี๋ยวแม่ทำเอง
เออไม่เป็นไรค่ะแม่
อย่าดีกว่าลูกให้แม่ทำเถอะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่
แม่ทำเองได้
ป่วยทำได้จริงๆค่ะ
ปกติแม่ก็ทำอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะมาเดี๋ยวหมวยทำเอง แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกคนแก่ก็อย่างนี้แหละเหนื่อยง่าย
เดี๋ยวแม่ไปนั่งพักก่อนนะคะมาค่ะ
ใจจ้ะ แม่นี่โชคดีจริงๆที่ได้หมวยเป็นลูกสะใภ้
เฮ้ย แม่ ทำไมเท้าถึงบวมขนาดนี้อะคะ
อ่ะ แม่แค่เดินเยอะไปหน่อยไม่มีอะไรหรอกลูก
งั้นเดี๋ยวหมวยไปหายามาทาให้แม่ดีกว่าค่ะ
ห้องอะไร
ทำอะไรอ่ะ
เออ เปล่าค่ะแม่หมวยแค่สงสัยว่า
ไม่ต้องมาสงสัยอะไรในบ้านนี้ทั้งนั้นออกห่างจากประตูนั้นซะ ฉันบอกให้ออกไปไง
ทำไมวันนั้นแม่ต้องโกรธขนาดนั้นด้วย ต้องมีอะไรเกี่ยวกับห้องนี้แน่ๆ
ฉันว่าฉันเคยเตือนเธอแล้วนะ ว่าอย่ามายุ่งกับห้องนี้ ไม่คิดจะฟังกันเลยใช่ไหม
หมวยแค่จะมากวาดตรงนี้เฉยๆอะค่ะเดี๋ยวก็จะไปแล้ว
เดี๋ยว ถ้ามีครั้งต่อไปมันจะไม่ใช่แค่เตือนแล้วนะ
ค่ะ เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย เกิดผีเข้าอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย หรือว่า ต้องมีอะไรเกี่ยวกับห้องนั้นแน่ๆ หญิงสาวหายตัวปริศนา อันนี้ก็หญิงสาวหายตัวปริศนา เจ็ดปีที่แล้ว อันนี้สามปีที่แล้ว เรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย หรือว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวกับพี่ปอน
ทำอะไรอ่ะ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับห้องนี้
ผู้หญิงสองคนนี้เป็นใครคะ แล้วเขาเกี่ยวอะไรกับพี่ปอน ทำไมแม่ถึงไม่อยากให้หมวยรู้
แกไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องของลูกฉัน
เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว แม่บอกหมวยมาเถอะค่ะ
ลูกแม่น่ะ เวลารักใครก็จะทุ่มให้เขาสุดตัว แถมยังเป็นคนขี้ระแวง ไม่แปลกที่จะทำให้อีกฝ่ายอึดอัด
ปีใหม่ ทำไมทำกับผมแบบนี้
อุ๊ย
ปีใหม่ คุณอย่าหย่ากับผมเลยนะ
ไม่ ฉันจะหย่า
คุณห้ามไปไหนทั้งนั้น
อย่านะปอน ปอน
แกจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น
ไม่ ไม่นะปอนอย่านะ
ยิ่งรักมาก ก็ยิ่งคลั่งมาก
ทรายจะไม่หย่ากับผมแล้วนะแม่ ทรายจะอยู่กับผมตลอดไป
ไม่ว่าใครที่มาคบกับปอน ถ้าคิดจะเลิก จุดจบก็จะเหมือนกันหมด
แล้วทำไมตำรวจ
หลักฐานอะไรที่มันมัดตัวลูกฉันได้ ฉันก็กำจัดมันทิ้งได้หมดแหละ
หมวยรู้แล้วเหรอ
หมวยไม่หนีไปไหนหรอกลูกใจเย็นๆก่อนนะ
ไม่ หมวยห้ามไปไหน หมวยห้ามไปไหน เข้าใจไหม
พี่ปอนหมวยเจ็บ
ปอนปอนหยุดลูกปอนอย่าทำปอนปอนหยุด
หมวยรักพี่ปอน หมวยจะไม่ไปไหน หมวยจะอยู่กับพี่นะ
เราจะอยู่ด้วยกันนะ เราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดเลย
เห็นแล้วใช่ไหมว่าลูกแม่เป็นคนยังไง ถ้ารักลูกแม่จริงๆหมวยอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ ถือซะว่าฉันขอร้องนะ
ค่ะ หมวยจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร
แม่ได้ยินแบบนี้แม่ก็สบายใจ หลังจากนี้แม่จำเป็นต้องขังหมวยไว้ในห้องเพื่อความปลอดภัยของหมวยกับปอนนะ หมวยเข้าใจแม่ใช่ไหม
ค่ะ ยังไงหมวยก็ไม่คิดที่จะหนีอยู่แล้ว
งั้นแม่ขอมือถือหมวยหน่อย เอามาเก็บไว้ที่แม่ก่อน นี่ข้าวเย็นนะลูก
แม่ขังหนูมาหลายวันแล้วนะคะ แม่จะให้ลูกแม่ทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ ถ้าแม่รักพี่ปอนจริงๆแม่รู้ใช่ไหม ว่าสิ่งที่แม่ทำมันไม่ถูก
ก็เพราะว่าฉันรักลูกไงฉันถึงต้องทำแบบนี้
คนเป็นแม่ ปล่อยให้ลูกทำผิดต่อไปมันใช่เหรอคะ
แกจะไปรู้อะไร แกไม่เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่หรอก
แม่ก็รู้เนี่ยคะ ว่าสิ่งที่พี่ปอนทำมันผิด
พอ ฉันไม่อยากฟังฉันไม่อยากฟังแกพูดอีกแล้ว
แม่จะปล่อยให้ลูกแม่เป็นแบบนี้ไม่ได้ แม่ต้องยอมรับความจริงนะคะ
ตอนนี้แกก็ปลอดภัยแล้วนะ
พี่ปอนโดนจับไปแล้ว แม่ก็โดนจับไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด
ต่อจากเนี้ยก็ปล่อยให้กฎหมายลงโทษมันเถอะ
ฉันโชคดีมากเลยนะเนี่ยที่รอดมาได้
เบื้องหน้าแสร้งเป็นสามีและแม่ผัวที่แสนดี แต่จริงๆแล้วอ่ะเป็นปีศาจโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ